สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ขณะนี้ ผมชื่อจริงชื่อไพฑูรย์พึ่งเพ็งครับแต่ชื่อในนามที่รู้จักกันทั่วประเทศคือเปี๊ยกนารายณ์ทอง ช่วงนี้เป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อเสียงโด่งดังในกระแสวงการลูกทุ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องรถโตโยต้านิดหนึ่ง คือผมใช้รถโตโยต้านี่มาประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีได้แล้วประมาณนะตั้งแต่ตัวเก่าๆตั้งแต่โตโยต้าไฮลักซ์แล้วก็มา วีโก้ ตอนนี้พูดถึงวีโก้ก่อน ช่วงเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้ววีโก้ดังมากผมซื้อไปหนึ่งคันรถปิกอัพ เสร็จแล้วไปขึ้นเขาจะเป็นเขาจังหวัดน่านโอ้โหแทบจะลงเขาเลยมันลื่น ฉะนั้นแล้วไอ้ตัวนั้นเนี่ยผมบอกให้เลยนะพูดแล้วอย่าโกรธกันมันลื่นมาก วิ่งไปเจอฝนนี่ทะแลบลงถนนหนทางผมเห็นตกถนนก็หลายคันแล้วไอ้วีโก้ตัวเก่านะตกลงเขาโละทิ้งไป พอดีเอ่อมันมีผู้จัดการอยู่คนอยู่จังหวัดอยุธยาชื่อเอ๋เขาบอกว่าลองรถตัวใหม่ดิก็เลยไปลองรถตัวใหม่เป็นรีโว รู้สึกผมจะมาลองแถวบางนาหรือไงไม่รู้โอ้โหเข้าโค้งเข้าโค้งดีอะไรดีผมก็เลยซื้อไปหนึ่งคัน เชื่อไหมผมวิ่งที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่อ่ะผมเหยียบร้อยยี่สิบขึ้นเขาลงห้วยอ่ะรีโวเนี่ย ไม่มีการสะบัดไม่มีการอะไรเลยก็รุ่นนี้แหละครับตัวนี้มาใหม่ คาดว่าคงจะดีเหมือนกันเพราะว่ามันยังเป็นรีโวอยู่นะเอ้ยรีอะไรนะ รีโวรีโวครับครับก็ ถ้าใครซื้อไปแล้วนี่ รับรองว่า คุ้มเพราะว่าช่วงล่างก็ทำใหม่หมด เพราะว่ารถปิกอัพเนี่ยส่วนมากเนี่ย จะลื่นเวลาเจอฝน ตกพรำๆเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังในร่วงถนนง่ายๆแต่ถ้าใช้ตัวนี้แล้วคุณเหยียบไปเลยฝนตกนี่ผมเคยฝนตกตกนี่เหยียบเป็นร้อยแฟนผมนี่ผวาเลยเหยียบไปทำไมก็เราต้องการลองรถดูว่ามันลื่นไม่ลื่นก็ไม่ลื่นจริงๆแสดงว่าช่วงล่างเขาทำดีมากอ้าวลองใช้ดูนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
นักร้อง
ใช้ดีเนี่ย เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเอาไอ้เอาไม่ได้เอาเป็นอะไรที่การซื้อใหม่คุณวันนั้นผมจะลงเขาข้ามสะพาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเที่ยว เดี๋ยวเวลามาลองนี้ก็ได้ ได้ที่ตอนนู้นอ่ะพี่ขับรถไปกับพี่มังลายอยู่ที่เองแล้วไปเที่ยว ดูแล ไปดูแล ฟ้าฟ้าที่นู่น ก็ เจอพี่วันเสาร์ เจอกันตอน วันเสาร์ที่เดินแกมา แกก็รู้ยังไม่รู้อยู่เนี่ย แกแกไปเซ็นให้
นี่นี่ได้แล้วนี่ผมซื้อเข้าไปเนี่ย ใช่ ใช่
แต่นี่พี่บางปะปิพี่ก็ไปตั้งแต่ไอ้ที่ไม่
อ๋อ เอามาแล้ว เอามาแล้ว เขาไม่ขายที่ขายจากคุณเบนซ์เลย เพราะว่ามันลื่นเลย แต่ผมซื้อคู่กับตัวนี้เลยไปจอดที่บ้านคู่แล้วก็ตัวนี้ เพราะว่า ไอ้ตัวขาวนี่แหละ ไปแล้วที่เลยจอดที่บ้าน ก็